สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ เอเชียกลางเป็นอีกภูมิภาคหนึ่งที่จีนจับตาอย่างใกล้ชิด และต้องการสร้างมิตรด้วย ด้วยการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดจีนเอเชียกลาง ห้า ชาติ ซึ่งประกอบด้วยคาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถาน เมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และเลือกเมืองซีอานของจีนเป็นที่จัดประชุม เพราะมีความหมายเชิงประวัติศาสตร์ เนื่องจากเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมที่เชื่อมต่อเอเชียกลางมาตั้งแต่อดีตนะครับ และยังมีนัยสำคัญมากกว่านั้นด้วย แน่นอนว่าทุกฝ่ายมองไปทิศทางเดียวกันว่าจีนต้องการแสวงหาพันธมิตรเพื่อต่อกรกับสหรัฐนั่นเอง ชัดเจนจากคำประกาศของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับ ภูมิภาคเอเชียกลางสำคัญยังไงครับทำไมจีนต้องไปหรือว่าไทยต้องสนใจเอเชียกลางบ้างหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ถ้าเกิดจะเข้าใจบริบทความสำคัญของทางเอเชียกลางนะฮะ
ครับ
ก็ต้องดูตรงแผนที่ก่อนเลยว่า
ใช่
คาซัคสถาน
ครับ
นะฮะคีร์กิสถาน แล้วก็ทาจิกิสถานนะครับสามประเทศรวมกันมีพรมแดนติดกับจีน
อ่า ครับ
สามพัน กิโลเมตรมันหมายความว่าเอเชียกลางเป็นเสมือนประตู
โอ้ อืม ครับ
ที่จะเปิดไปสู่ประเทศจีนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจีน
ของจีน
ถูกไหมฮะดังนั้นภูมิภาคนี้อย่างน้อยๆคือจะต้องเป็นแหล่งที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีความมั่นคง เพื่อจะประกันสันติภาพในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะฮะโดยเฉพาะในยามที่มันมีความขัดแย้งระหว่าง
ครับ ครับ
รัสเซียกับยูเครนซึ่งอยู่ฝั่งทางด้านนอกของแผนที่นี้
พื้นที่โดยรวมสักเท่าไหร่ครับอาจารย์
พื้นที่โดยรวมทั้ง ห้า ประเทศนี้
ครับ
จะตกที่ประมาณ สี่ล้านสามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร
ครับ
นะครับ ก็ใหญ่เป็นประมาณ แปด เท่าของประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทย้มีพื้นที่รวมกัน
โอ ครับ
ห้าจุดหนึ่ง แสนตารางกิโลเมตรนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็ประชากรโดยรวมของ ห้า ประเทศนะครับ
ครับ
ก็จะมีประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดแปดเก้า ล้านคน
ไม่มากนะ
ไม่มากเท่าไหร่ฮะ แต่ของไทยเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านคน
โอ้ความหนาแน่น
เพราะฉะนั้นความสำคัญ
ครับ
ของเขาก็อยู่ที่ ภูมิรัฐศาสตร์คือสถานที่ตั้งนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็รวมไปถึงอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศ
อืม ข้อมูลที่มีการวิเคราะห์กันที่จีนให้ความสนใจรวมถึงอเมริกาหรือหลายๆชาติให้ความสนใจภูมิภาคนี้ก็คือทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อย่างคาซัคสถานนี่ถือว่าน้ำมันมากติดอันดับโลกเลยหนึ่งในสิบแล้วก็มีพวกแร่ยูเรเนียมด้วย
ใช่ครับถูกต้องฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ แร่ยูเรเนียมของคาซัคสถานและก็อุซเบกิสถาน
ครับ ครับ ครับ
รวมกันเนี่ยจะเกินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แร่ยูเรเนียมสำรองทั่วโลก
ทั้งโลกเลยโอ้โห เยอะมาก
นะฮะแล้วก็ยูเรเนียมมันใช้ในกิจการพลังงานปรมาณู
ใช่
นะครับ รวมทั้งการขับเคลื่อนเรือดำน้ำปรมาณูอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วนอกจากนี้นะฮะ
ครับ
ทางอุซเบกิสถานก็ยังถือเป็นประเทศที่มี
อ่า
การผลิตก๊าซธรรมชาติประมาณหนึ่งในสิบของโลกนะฮะ
โอ้โหสองอย่างครับ
เอ่อครับแล้วก็แต่ว่าการสำรองก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะปรากฏทั้งในคาซัคสถาน
ครับ อืม
อุซเบกิสถาน และก็เติร์กเมนิสถาน
ครับ
นะกระจายกระจายกันไปฮะ
แต่ว่าความจริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับประเทศในเอเชียกลางนี่นะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่
ครับ
สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ในช่วงหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาคือสักสิบปีทั้งสีจิ้นผิงขึ้นมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าสีจิ้นผิงให้ความสำคัญเดินทางเยือนภูมิภาคเอเชียกลางเจ็ดครั้งแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์คิดว่าทำไมสีจิ้นผิงต้องเน้นย้ำภูมิภาคนี้เป็นพิเศษไหมครับ
ครับจริงๆแล้วสีจิ้นผิงท่านเน้นย้ำแทบทุกภูมิภาคเพราะว่าในปี
ครับ อืม
สองพันสิบสาม ท่านประกาศโครงการเส้นทางสายไหม ปัจจุบันเราเรียกบี
อ่า
อาร์ ไอ
ครับ
Belt and Road Initiative ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ในการเป็น Belt and Road เนี่ยมันต้องการจะเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ยูเรเชียทั้งหมดคือยุโรปทั้งหมดแล้วก็เอเชียถูกไหมฮะ
ครับอ่า ครับ อืม
แล้วในส่วนที่มันจะเชื่อมโยงได้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองเส้นทาง
ครับ
คือผ่านรัสเซียลงมาประเทศจีนนะครับกับอีกทางหนึ่งก็คือว่าผ่านตรงนี้ไปซึ่งจะไปทับซ้อนกับเส้นทางสายไหมเก่า
อ่า ครับ โอ้
นั่นเอง
ใช่ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่สีจิ้นผิงมาเยือนเพื่อจะให้มั่นใจว่าแผนการทางสายไหมจะยังคงเดินหน้าต่อไป
อือฮึ ครับ ใช่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะครับ
ครับ
สีจิ้นผิงไปประชุมที่คาซัคสถาน
ครับ
แล้วได้ความคิดได้เริ่มเกี่ยวกับ บี อาร์ ไอ หรือว่าเส้นทางสายไหมเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่
ครับ ครับ
ว่าไปแล้วเนี่ยจีนก็เห็นประโยชน์ตรงนี้เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยเท่าที่ทราบขณะนี้ในภูมิภาคนี้เองจีนเข้าไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานมากมายเรื่องการเชื่อมโยงทางหลวง
ครับ ครับ ครับ
ทางด่วนท่อส่งก๊าซธรรมชาติไปยังไงมาไงครับอาจารย์ถึงไหนครับ
ท่อส่งก๊าซธรรมชาติที่เขาจะสร้าง
ครับ
กำลังจะสร้างนะฮะเรียกว่าเป็นเส้นดีเป็นลายดีนะฮะ
อ่า ครับ
ก็คือจะเริ่มสร้างจากเติร์กเมนิสถานนะครับไปอุซเบกิสถานทาจิกิสถานเข้าคีร์กิสถานแล้วก็ไปยังประเทศจีน
อืม ครับ ครับ
คือถ้าเรามองจากการประชุมรอบล่าสุดนะครับ
ครับ
เอเชียกลางมีความหมายสำหรับจีนในสองนัยยะนัยยะแรกก็คือถ้าเอเชียกลางปลอดการแทรกแซงตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจีนไม่ต้องกังวล
อืม ครับ อืม โอ้ครับ
นะครับนั่นคือนัยยะที่หนึ่งนัยยะที่สองเอเชียกลางจะเป็นแหล่งพลังงาน
อืม ครับ
ที่จะมาสนับสนุน
อืม
การพัฒนาอุตสาหกรรมและอะไรอีกหลายอย่างของประเทศจีน
อ่า ครับ
อย่างไรก็ตามเวลาพูดถึงพลังงานนะครับ
ครับ
จีนไม่ได้หวังมุ่งแต่จะซื้อพลังงาน
อืม
จากเอเชียกลางนะฮะแต่ว่าจีนเขามองแล้วว่าไม่ว่ายังไงอนาคตเนี่ยพลังงานทางเลือกจะมาแทนเพราะฉะนั้นเขาเลยวางแผนพัฒนาพลังงานทางเลือกด้วยกันแต่ถ้ามองกลับการถามว่าจีนสำคัญยังไงกับเอเชียกลาง
ครับ ใช่ ครับ อ่า
สำคัญแน่นอนเพราะว่าจีนหนึ่งเป็นคู่ค้า
ใช่
อันดับต้นๆของเอเชียกลางทุกประเทศเลยนะฮะ
อ่า
อาจจะติดหนึ่งในห้าตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าหรือว่าส่งออกนะครับ
ครับอืม
อันที่สองจีนจะเป็นต้นแบบการพัฒนาให้กับเอเชียกลาง
อ่า
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเอเชียกลางแม้จะเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะครับแล้วก็สามารถได้รายได้จากการขายพลังงานแต่ว่าตลาดพลังงานไม่เคยแน่นอน
ครับ อืม โอ้ใช่
เมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานตกนะฮะรายได้เขาจะหด
ครับ
แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยภาคการเกษตรของเขา จะคิดเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด
อ๋อครับ
นะครับแรงงานเนี่ยคือคนเอเชียกลางจะอยู่ในชนบทประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
แล้วสิ่งที่เอเชียกลางต้องการนะฮะเขาต้องการจะพัฒนาอุตสาหกรรม
ครับ อ่า
เพื่อจะมาเพื่อจะมาช่วยเหลือภาคการเกษตรด้วยแต่การจะพัฒนาอย่างนั้นนะฮะเขาต้องการอะไรเขาต้องการความรู้จากจีน
ครับ ใช่
ในเรื่องของนวัตกรรมนะฮะเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพสินค้า
อ่า ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเอ่อการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ
อือฮึ
แบบนี้เป็นต้น
ครับถ้าหากจะเปรียบเทียบความสนใจแล้วเนี่ยอเมริกาเองดูเหมือนจะยอมรับนะครับว่าให้ความสนใจกับภูมิภาคนี้หรือรู้จักภูมิภาคนี้น้อยกว่าจีนและช้าไปด้วยซ้ำไปเพราะดูจากประวัติศาสตร์นี่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศจอห์นแครีเนี่ยถือว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนแรกของสหรัฐฮะที่ไปเยือนภูมิภาคนี้เมื่อปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
ซึ่งถือว่าเกือบสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
ล่าสุดคือบลิงเคนก็เพิ่งไป
ครับ
อเมริกาบอกว่าไม่ง่ายนักที่จะไปคุ้มครองผลประโยชน์ในด้านนี้
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันทางอำนาจอเมริกาตะวันตกฝ่ายหนึ่งรัสเซียจีนอิหร่านอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันมีที่มาจากสิ่งที่เรียกว่าระเบียบโลกนะครับระเบียบโลกใหม่ของจีนก็คือเราต้องมีความยืดหยุ่นจีนก็จะพูดเสมอว่าเราจะเชื่อมโยงกันได้ต้องใช้ win-win cooperation ที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเมื่อมาคบหากันแล้วไม่ได้หมายความว่าตรงนี้คือเขตอิทธิพลจีนหรือว่าของรัสเซียนะฮะ
อ๋อ ครับ อ่า อืม ครับ
เอเชียกลางก็ยังคงเป็นเอเชียกลางต่อไปแต่ว่าจะเพิ่มอะไรฮะเพิ่มเรื่องของความสัมพันธ์เพิ่มเรื่องของการค้า
อืม ครับ
นะครับแล้วก็การดูแลความมั่นคงร่วมกัน
อ่า
เพราะว่าระเบียบโลกในมุมของจีนถ้าเทียบกับมุมของสหรัฐอเมริกามันจะต่างกัน
ครับ อืม อืม
สหรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าชาติใดก็ตามที่คิดต่างออกไป
ครับ ครับ
นะฮะก็อาจจะมีเรื่องของการ sanction การใช้กำลังแต่ของจีนไม่ใช่
อืมอืม ครับ
ดังที่เขามีข้อริเริ่มทางด้านอารยธรรม
อ่า
นะฮะคือ global civilization
ครับ
ตรงนี้มันหมายความว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยคุณจะเป็นอะไรก็เป็นไป
ครับ อืม
คุณจะเป็นประชาธิปไตยคุณจะเป็นระบบระบอบกษัตริย์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณเป็นไป
อืม ครับ
ให้เป็นตัวของคุณเองแต่เรายังคบค้ากันได้
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าคือคนเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินคุ้นเคยกับศัพท์ใหม่ๆที่จีนเขามีความคิดได้เริ่มสมัยสีจิ้นผิงนะครับมีโครงการได้เริ่มการพัฒนาโลก
ใช่ฮะ ครับ ครับ
โครงการได้เริ่มการพัฒนาความมั่นคง
ครับ
และโครงการอารยธรรมโลกอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะครับประเทศเหล่านี้เคยเป็นอยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตมาก่อน
อ่าครับ ครับ
ณวันนี้เขาบอกว่าหลังจากที่รัสเซียต้องไปพะวงกับสงครามยูเครน
ครับ
อาจทำให้รัสเซียเนี่ยมาใส่ใจกับภูมิภาคนี้น้อยไปหน่อย
ครับ
ในความรู้สึกของอาจารย์คิดว่ารัสเซียจะมามีบทบาทอะไรยังไงตรงนี้ตรงนี้ครับ
ผมมองว่าไม่ว่ายังไงนะฮะก็คือว่าสายสัมพันธ์เดิมมันไม่น่าจะตัดกันขาดเอ่อรัสเซียปกติเนี่ยเขามีอิทธิพลอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะฮะทางท่านสีจิ้นผิงก็ได้ไปพบกับประธานาธิบดีปูติน
อือฮึ ครับ อ่า ครับ อืม
แล้วก็ได้บรรลุสิ่งที่เรียกว่าเอ่อการเป็นหุ้นส่วนที่ไม่มีข้อจำกัด
อ๋อครับอืม
นะครับ ไอการเป็นหุ้นส่วนไม่มีข้อจำกัดเนี่ยถ้ามองในบริบทของเอเชียกลางนั่นหมายความว่า
ครับ
จีนสามารถที่จะเชื่อมโยงได้มากกว่าที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาผมเดาว่าการเชื่อมโยงหลายๆอย่างอาจจะยังไม่บรรลุผลเพราะอะไร
อ๋อ ครับ อือฮึอือฮึ
เพราะว่าเป็นเรื่องของการเกรงใจกัน
อ่า
นะฮะมันเป็นเรื่องของอิทธิพลถูกไหมฮะแต่ณวันนี้รัสเซียจะต้องไปรับมือกับทางยูเครนแล้ว
ครับ อือฮึ ครับ
และที่สำคัญตรงนี้มันต้องมีความมั่นคงมันต้องมีสันติภาพมากขึ้นแต่สันติภาพจะไม่เกิดนะฮะถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนกับเอเชียกลางจะทำก็คือ
ครับ
การพัฒนาให้พื้นที่นี้เป็นระเบียงเศรษฐกิจแห่งใหม่ในการประชุมรอบที่ผ่านมาจะเห็นว่านะฮะ
ครับ
มีข้อตกลงมีคำสัญญาหลายอย่าง อย่างแรกก็คือว่าจีนจะสร้าง warehouse
ครับ
ก็คือคลังสินค้าให้ แล้วก็จะช่วยพัฒนานะฮะระบบการคมนาคมขนส่งผ่านทะเลสาบแคสเปียน
อ๋อ ครับ
ตรงนี้
อ่า
นะครับ แล้วก็จะมีการสร้างเส้นทางรถไฟนะครับเส้นทางรถไฟเส้นเนี้ยนะฮะ
อ่า อืม
คีร์กีซสถาน อุซเบกิสถานมาเติร์กเมนิสถาน
ครับ อ่า
ซึ่งถ้าพัฒนาสำเร็จก็สามารถลงไปยังอิหร่านได้
อ่า
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นพอเรามองอย่างนี้ปุ๊บเท่ากับว่าการประชุมรอบที่ผ่านมาเหมือนการเปิดตัว
ครับ อ่า
ว่าพื้นที่นี้จะกลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจแหล่งใหม่
ครับ
คล้ายๆกับ อี อี ซี ของเราอะฮะ
อ๋อครับ
ทางภาคตะวันออก
อ่า
ถ้ามันมีการขนถ่ายสินค้ามาเยอะ
อือฮึ
มีการชุมนุมของการคมนาคม
ครับ
แล้วทุกอย่างมันจะตามมา
มีข้อมูลในเชิงสถิติของจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าการค้าการขายระหว่างจีนกับภูมิภาคเอเชียกลางเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
เมษายนเดือนเดียวเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
มูลค่าไปประมาณสัก ห้าหมื่นล้านหยวนแล้วเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จภูมิภาคทั้งหมดเนี่ยตีประมาณสัก เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ก้าวกระโดดร้อยเท่าตัวเลยอาจารย์มันมีถ้อยแถลงของสีจิ้นผิงเน้นว่าจะต้องร่วมมือกันระหว่างจีนกับภูมิภาคเอเชียกลางเนี่ย
ครับ
ในการต่อต้านการแทรกแซงจากภายนอกที่จะส่งผลกระทบต่อภูมิภาค
ครับ
ต่อต้านการแบ่งแยกดินแดนด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อต้านเขาเรียกว่าการใช้ความรุนแรงต่างๆเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่าจะต้องร่วมสร้างความมั่นคง
อืม
ร่วมกันระหว่างจีนกับเอเชียกลาง โดยท่านเน้นอยู่สองอย่างนะครับ
ครับอืม
เอ่ออย่างแรกก็คือสร้างสันติภาพในอัฟกานิสถานให้ตรงนี้มันปลอดภัย อย่างที่สอง
อือฮึ
ท่านใช้คำว่า Cyber Security
อ๋อ
ซึ่ง Cyber Security เนี่ยเราก็ตีความได้ว่าเป็นเรื่องของการควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารนั่นเอง
ครับ อือฮึ
เพื่อไม่ให้ ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็เกิดการแตกแยกในภาคประชาสังคมเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นแผนการพัฒนาอะไรก็ตามที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อืม ครับ ครับ
กล่าวในที่ประชุม
อืม
ท่านจะเน้นประโยค
ครับ
ใหญ่ๆก็คือว่าต้องเป็นการพัฒนาเพื่อประชาชน
อือฮึ อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ย นะฮะก็คือปากท้องอิ่ม
ครับ อืม
สุดท้ายความมั่นคงทางสังคมจะตามมา
อือฮึ
เมื่อมีความมั่นคงทางสังคมนะฮะเศรษฐกิจการเมืองก็จะตามมาและสุดท้ายเนี่ย
ครับ
การแทรกแซงไม่สามารถเข้ามาได้
อืม
เพราะโดยหลักภูมิรัฐศาสตร์แล้วนะครับมันยากที่จะเข้ามาแต่ถ้าเกิดบ่อนทำลายจากภายในด้วยการปล่อยข่าวยุยงมันก็พอทำได้อยู่
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ภาพรวมของการประชุมครั้งนี้อาจารย์คิดว่าจีนต้องการอะไรหรือว่าจีนได้ไปลงนามกับประเทศภูมิภาคนี้อะไรบ้าง
ครับ อ่าฮะสิ่งที่จีนต้องการไม่มีอะไรมากไปกว่าความร่วมมือเหมือนที่จีนต้องการจากประเทศอื่น
ครับ อืม
จีนก็ให้คำสัญญาว่า
ครับ
จะมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยให้บริษัทเอกชนของจีนเนี่ยเข้าไปทำการผลิตการค้าขายในเอเชียกลางนะครับ
อ่า ครับ อ่า
มีการพัฒนาอุตสาหกรรม การเกษตรการขนส่งนะครับ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็รวมทั้งจีนจะเปิดตลาด
อือฮึ
สำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าเกษตรซึ่งสมัย้ก่อนนี้นะฮะสินค้าเกษตรจากเอเชียกลางไปส่งส่งไปขายที่จีนยังได้น้อยอยู่นะฮะ
โอ ครับ อือฮึ อ๋อ
ส่วนใหญ่เป็นสินค้าทางด้านพลังงาน เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าจีนเปิดกว้างให้กับสินค้าซึ่ง
ครับ
ประชาชนในเอเชียกลางจะได้ประโยชน์ จีนให้คำสัญญาว่าจะพัฒนาเขาเรียกเป็น Green Innovation
อ่า
นะก็คือเป็นนวัตกรรมสีเขียว แล้วก็ตรงไหนก็ตามที่เป็นพื้นที่กันดาร
ครับ
นะครับหรือว่าขาดระบบชลประทาน
อ่า
จีนก็จะมาช่วยแก้ไขให้ นอกจากนี้เขาตกลงว่าจะสร้างศูนย์วัฒนธรรมด้วยกัน
ครับ โอ้ครับ
เพื่อการแลกเปลี่ยนนะฮะภาคประชาชนเนี่ยสำคัญมากแล้วจีนก็จะออกทุนการศึกษาให้
ครับ โอ
ให้กับนักเรียนในเอเชียกลางให้ไปเรียนที่ประเทศจีนแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนนักวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยในเอเชียกลาง
้ ครับ
แล้วก็ในประเทศจีนด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับภารกิจแสวงหาพันธมิตรของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับไปดูกันว่าในมุมมองของสื่อจีนมองเรื่องการประชุมสุดยอดระหว่างจีนกับเอเชียกลางอย่างไรติดตามรายงานของอาชุยจากปักกิ่งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม เมืองซีอันของจีน ได้จัดการประชุมสุดยอดจีนเอเชียกลาง นับเป็นการจัดการประชุมสุดยอดที่เป็นรูปธรรมครั้งแรกในรอบ สามสิบเอ็ด ปี ตั้งแต่จีนกับห้าประเทศเอเชียกลาง สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นต้นมา ซีอานเรียกว่าฉางอานในสมัยโบราณ เป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดของอารยธรรมจีนและประชาชาติจีน ก็เป็นจุดเริ่มต้นตะวันออกของเส้นทางสายไหมสมัยโบราณ ส่วนเอเชียกลางตั้งอยู่ศูนย์กลางของทวีปยูเรเชีย มีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ ปี สองพันสิบสาม จีนนำเสนอข้อริเริ่มร่วมสร้างแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหม สิบปีมานี้ จีนกับประเทศเอเชียกลางจับมือผลักดันการฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองของเส้นทางสายไหม นำพาความสัมพันธ์สองฝ่ายเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ เช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน จัดการประชุมสุดยอดจีนเอเชียกลางครั้งแรกที่เมืองซีอาน และกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พัฒนาร่วมกัน มีความปลอดภัย อยู่ด้วยกันอย่างปรองดองทุกรุ่น ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ชูสี่ข้อคิดเห็นว่าด้วยโลกต้องการเอเชียกลางอย่างไร ย้ำสี่ข้อที่ควรยืนหยัดว่าด้วยการสร้างประชาคมจีนเอเชียกลางที่มีอนาคตร่วมกัน มีแปดข้อเสนอว่าด้วยความร่วมมือระหว่างจีนกับประเทศเอเชียกลาง ในที่ประชุม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กับประมุขห้าประเทศเอเชียกลาง ได้ลงนามปฏิญญาซีอานว่าด้วยการประชุมสุดยอดจีนเอเชียกลาง ในปฏิญญาซีอานฉบับนี้ ทุกฝ่ายเน้นอีกว่าเข้าใจและสนับสนุนซึ่งกันและกันในปัญหาที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เป็นหัวใจสำคัญ โดยประเทศเอเชียกลางชื่นชมและยินดีปฏิบัติตามข้อริเริ่มเพื่อการพัฒนาของโลก ข้อริเริ่มเพื่อความปลอดภัยของโลก และข้อริเริ่มอารยธรรมโลก หลังการประชุมสุดยอด ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน กับประมุขห้าประเทศเอเชียกลาง ร่วมปลูกต้นทับทิมหกต้น เป็นทั้งสักขีพยานการไปมาหาสู่กันฉันมิตรนับพันปี ระหว่างจีนกับเอเชียกลาง ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างจีนกับเอเชียกลาง ตลอดจนฝากความปรารถนาดีไปยังอนาคตที่ดีงามของความสัมพันธ์จีนเอเชียกลางด้วย จีนจะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับห้าประเทศเอเชียกลาง ต่อสู้ด้วยความสามัคคี ผลักดันการพัฒนาความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน
ช่วงหน้าเป็นเรื่องของหนุ่มที่ชื่อสวิสแต่เป็นคนไทยนะครับแต่ไปสร้างชื่อเป็นดาราซีรีส์ดังในจีนหนุ่มสวิสจะมาเล่าให้ฟังว่ากว่าจะได้เล่นภาพยนตร์และละครซีรีส์ในจีนนั้นยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนและเขามองพัฒนาการของจีนอย่างไรรวมถึงการเปรียบเทียบการสร้างละครไทยกับจีนด้วยจับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ